สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชม กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าจากสวนใหม่ๆเลยนะคะ กล้วยน้ำว้าสุก ตัดมาไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อให้คนในครอบครัวได้ทานกันค่ะ หนึ่งทลายก็เยอะนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ปลูกเยอะๆก็ได้ทานเยอะๆค่ะ 1วันนะคะ 1วันทานสัก2ลูกค่ะ กำลังพอดีเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบทานกล้วยน้ำว้านะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กล้วยมีประโยชน์เยอะเลยค่ะ ทำกล้วยบวชชีก็ได้นะคะ หรือทำกล้วยฉาบก็ได้ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ หรือจะเป็นกล้วยสุกจากต้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ